สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำฐานเสาเหล็กนะครับ เพื่อเป็นโครงสร้างสำหรับการสร้างหลังคาหรือว่าทำเป็นโครงสร้างของบ้านอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งวิธีการของผมที่ผมนำมาเสนอเนี่ยก็เป็นวิธีการที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ใช้ในงานที่ผมทำอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องหรือเหมาะสมนะครับ ก็อยากให้นำไปดูแล้วก็เอาไปปรับใช้ให้ถูกต้องก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้จะต้องมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ต้องมีนั่นก็คือสตัดเกลียวครับ สตัดเกลียวเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะมีแบบสตัดเกลียวสำหรับฐานเสาโดยเฉพาะเลยนะครับ เราสามารถหาซื้อได้นะครับ ถ้าเราไม่ไม่ซีเรียสเรื่องงบประมาณมากเท่าไหร่นะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมใช้ตัวสตัดที่เป็นสตัดเหล็กแล้วมาตัดเอานะครับ เพราะว่าจะได้ประหยัดงบไปด้วยนะครับ ถัดมานะครับก็ต้องมีตัวเพจเหล็กนะครับนะครับเพจเหล็กเนี่ยเราก็สามารถหาซื้อได้ จากนั้นก็ต้องมีน็อตแล้วก็ตัวแหวนรองน็อตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำตามคลิปเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับวิธีการทำเพจ เพื่อทำเป็นเสาของเรานะครับ โดยสิ่งที่เราต้องมีก็คืออันแรกคือเพจนะครับ ซึ่งเพจเนี่ยเราต้องคำนึงถึงขนาดของเสาด้วย อย่างเสาของเราเนี่ยที่ผมจะใช้ก็คือสี่นิ้ว ดังนั้นเนี่ยเพจเนี่ยมันควรจะใหญ่กว่าสี่นิ้วนะครับ อย่างอันเนี้ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดนิ้วนะครับเจ็ดนิ้ว แล้วก็ต้องให้เขาเจาะรูมาเลยนะครับ มันจะมีแบบที่เจาะรูมาเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ซื้อแบบเจาะรูมาเลยนะครับ ซึ่งรูเนี้ยก็ต้องเป็นรูที่ใหญ่กว่าขนาดของสตัดเราที่เราใช้นะครับ ซึ่งสตัดของผมเนี่ยก็อยู่ประมาณสี่หุนนะครับ หรือครึ่งนิ้วนะครับ ต้องสวมเข้าไปได้นะวิธีการทำเพจมันก็ไม่ยากนะครับ เราก็ เตรียมเพจมานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ตัว ตัวน็อตเนี่ยขันเข้าไปในตัวสตัดสตัดโบว์ของเราก่อนนะครับ สตัดโบว์ของเรานะครับ ตามระยะก็ประมาณเอานะครับ ประมาณว่าจะให้อยู่ระยะไหน จากนั้นก็ใส่ใส่ตัวแหวนลงไปสักตัวหนึ่งครับ แล้วก็สวม เข้าไป แล้วก็ ใส่น็อตฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็ยึด ให้มันแน่นๆนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไล่ไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้ทั้งสี่ครบทั้งสี่รู โอเคนะครับ พอหลังจากเราทำให้ได้ครบทั้งสี่มุมสี่รูแล้วนะครับ มันก็จะได้ออกมาลักษณะ ตามนี้เลยนะครับนี่ครับ เราก็ขันน็อตให้แน่นนิดนึงนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็จะเอาไอ้ตัว เพจตัวนี้นะครับ ไปฝังตอนที่เราเทปูนลงไปในในหลุมดินแล้ว เราก็จะเอาตัวนี้เข้าไปเสียบไว้นะครับ แล้วก็เซตระดับให้มันได้นะครับ โดยการเซตก็คือเราก็เซต ระดับจากทั้งสี่มุมนี้ได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับนี่ก็เป็นวิธีการทำเพจสำหรับเสานะครับ
ก็เมื่อเราได้เพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการ เทปูนลงไปในตอม่อหรือลงไปในหลุมที่เราขุดนะครับ จากนั้นเราก็เอาเพจเนี่ยสวมลงไปนะครับ แล้วก็ทำการ เซตระดับนะครับ โดยใช้ระดับน้ำหรืออุปกรณ์สำหรับเซตระดับนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยพอปูนแห้งเสร็จใช่ไหมครับ เราก็เอาเสานะครับ มาสวมหรือว่าเอาเสาเนี่ยมาเชื่อมบนเพจตรงนี้ได้เลยครับ แล้วเราค่อยเซตระดับที่เสาอีกรอบนึงก็ได้นะครับ ก็วิธีการนี้นะก็เป็นวิธีการที่ผมใช้ในการทำโครงสร้างหลังคา แล้วก็ ทำเป็นโครงสร้างที่ผมทำงานผ่านๆมานะ ก็ถือว่ามันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกต้องเหมือนช่างอื่นๆ หรือคนอื่นๆเขาทำกันนะครับ ก็อยากให้ดูเป็นแนวทางดูเป็นไอเดียนะครับ แล้วก็เอาไปประยุกต์ไปปรับปรุงทำให้มันเหมาะสมนะครับ อีกทีนึงนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูเพื่อหาไอเดียนะครับ หรือ หาวิธีการในการที่จะ ทำโครงสร้างหลังคาเมทัลชีทอะไรต่างๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบประหยัดด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะประหยัดด้วยนะครับ เพราะอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็ใช้ในราคาที่ประหยัดด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ